ดินนี่เขาต้องเป็นยังไงครับ
ดินนี่ถ้าที่จริงแล้วก็คือได้ทุกสภาพดินนั่นแหละแต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือดินร่วนดำหรือว่าดินแดงถ้าดินเราไม่ดีเราก็บำรุงมันมีการปรุงดินอยู่แล้วเนาะพรวนดินเสร็จแล้วเราก็ปุ๋ยคอกหวานแล้วก็พรวนไปด้วยค่ะพืชกินใบนี่ใช้ขี้ไก่แต่พืชกินหัวใช้ขี้หมู
อ๋อ เทคนิคที่พี่ใช้ของพี่เนี่ยในการปลูกตะไคร้ของสวนพี่นี่เลย
เทคนิคก็คือปลูกระยะห่างให้ได้แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตของพืชเร่งตั้งแต่อายุ1เดือนขึ้นไปคือช่วงนี้ก็คือเร่งการเจริญเติบโตเลยเร่งการเจริญให้ธาตุอาหารเข้าไปเลยและเทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือเราใช้ถ่านไบโอชาใส่ตรงโคนต้นเนี่ยเรา
อ๋อ ไบโอชาคืออะไรพี่ <laughs> ถ่าน
ถ่านไบโอชาค่ะเป็นผงถ่านไบโอชาค่ะพวกเกษตรกรก็น่าจะพอรู้กันเนาะผงถ่านไบโอชาก็คือผงถ่านตัวนั้นคือ1มันจะช่วยปรับสภาพดินด้วย
ผงถ่าน ครับผม ครับ
2ก็คือดูดซับธาตุอาหารที่พืชเขาไม่กินอ่ะแทนที่มัน จะหายไปกับดินใช่ไหมถ่านไบโอชานะจะดูดซับไว้แล้วก็ปลดปล่อยให้กับพืชนะคะตัวนี้คือเทคนิคของสวนเราค่ะ
อืม สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับวันนี้เรามากันที่บ้านผาแดงนะครับตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวนะครับจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูสวนสมุนไพรนะครับแต่หลักๆก็จะเป็นพวกตะไคร้และข่านะครับมารู้จักกับเจ้าของสวนเจ้าของฟาร์มของเรานะครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
หนุ่ยกรรณิกาท้าวหงษ์ค่ะเป็นเจ้าของฟาร์มที่นี่ฟาร์มที่นี่ชื่อบ้านสวนกรรณิกาค่ะที่นี่อยู่ที่บ้านผาแดงนะคะตำบลแม่ปางอำเภอพร้าวค่ะสวนเราปลูกสมุนไพรนานาชนิดนะคะที่หลักๆก็จะมีตะไคร้ข่าขมิ้นนะคะที่เป็นใช้ในการเครื่องแกงเนาะค่ะไปเรามาชมกันเลยค่ะ
อืม มันมีสายพันธุ์ไหมตะไคร้เนี่ย
มีสายพันธุ์ค่ะที่เราปลูกคือพันธุ์ขาวเกษตรค่ะ
อ๋อพันธุ์ขาวเกษตรแล้ว
ลักษณะเด่นของมันก็คือหัวขาวอวบใหญ่อะค่ะ
อืมอืม
ที่ตลาดต้องการนะคะ
ครับผมราคาแล้วครับพี่
ค่ะเป็นของเราเป็นข่าหยวกแดงค่ะ
ข่าหยวกแดง
คำว่าหยวกคือใหญ่ใช่ไหมหัวใหญ่อวบค่ะแล้วก็แดงนะคะข่าหยวกแดงนี้จะมีรสชาติที่เด่นก็คือหวานค่ะไม่เผ็ดมากค่ะ
อืม อืมครับผมครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข่าก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปตรงไหนดีครับข่านี่เราจะไปดูตรงไหนก่อนดี
ค่ะมาดูทางนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคครับผม
อันนี้ค่ะ
ครับพี่หนุ่ยครับข้างหลังเรานี่คือข่าอะไรครับเนี่ยที่
ใช่ค่ะตัวนี้คือข่าหยวกแดงค่ะข่าหยวกแดง
ข่าหยวกแดงมันอายุเท่าไหร่เราถึงจะเก็บเกี่ยวได้ครับพี่
อายุเท่าไหร่ถ้าเพื่อ ใช้ในครัวเรือนหรือว่ากินน่ะก็คือ 2-3 เดือนเราก็สามารถเก็บผลผลิตมารับประทานหรือมากินได้นะคะแต่ถ้าเพื่อการค้าเนาะของเราเนี่ยก็คือจะให้ครบ1ปีก่อนเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตที่เยอะปริมาณที่เยอะน้ำหนักที่ได้ด้วยอะค่ะ
อืม อืมอย่างข่าอ่อนเนี่ย กับข่าแก่เนี่ยข่าอ่อนนี่อายุเท่าไหร่ครับเราถึงจะเก็บได้
ข่าอ่อนถ้าถามว่าข่าอ่อนน่ะอายุสักประมาณ 7-8 เดือนนี่เป็นข่าอ่อนเราเก็บผลผลิตได้เลยค่ะ
อืม
ในหนึ่งกอน่ะมันจะมีทั้งข่าอ่อนข่าแก่อยู่แล้วแหละเพราะว่า
อ๋อ
มันมีการงอกออกมาเรื่อยๆเนาะมันมีการงอกออกมาเรื่อยๆคือเมื่อมันงอกออกมาเยอะแล้วมันก็เป็นข่าแก่พอที่มันงอกมาใหม่ก็เป็นข่าอ่อนคือในหนึ่งกอน่ะมันจะมีทั้งอ่อนทั้งแก่อยู่แล้วค่ะ
ครับผมครับครับ อืม อื ก็คืออย่างข่าอ่อนเนี่ยเขาส่วนมากเขานิยมเอาไปทำอะไรครับ
ข่าอ่อนเขาก็จะหนึ่งลวกจิ้มเป็นเครื่องเคียงได้นะคะ หน่อข่านะคะ แล้วก็ทำต้มยำค่ะ ใส่ต้มยำต้มยำทำแกงพวกเนี้ยส่วนข่าแก่นี่เราก็ทำเป็นเครื่องแกงอะค่ะ
อืม ครับ
เป็นน้ำพริกพวกเนี้ยค่ะค่ะ
อืม ครับผมครับอย่างที่เห็นนี่คืออันนี้นี่คือดอกเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้คือดอกข่าค่ะ
แล้วอย่างดอกขานี่เราสามารถเอาไปบริโภคไปทำอะไรได้มั่งครับพี่
เอาไปลวกจิ้มได้ค่ะเป็นเครื่องเคียง หรือบางคนเขาก็ไปแกงได้ค่ะ ทางเหนือเขาก็ไปแกงได้ค่ะ
อืม ก็คือดอกตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ฟาร์มเราเนี่ยที่สวนเราเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ที่ขายดีๆเนี่ยคือจะเป็นอะไรครับข่าหรือว่าตะไคร้ครับ
ที่ขายดีๆ คือมันคู่กันเลยค่ะ ทั้งข่าทั้งไคร้ไปด้วยกันเลย แต่ถามว่า
อืม
ในพื้นที่หนึ่งน่ะ ถ้าให้ได้ผลผลิต ถ้าเปรียบเทียบระหว่างข่ากับตะไคร้นะคะ
ครับ
ข่านี่จะได้ผลผลิตมากกว่าต่อพื้นที่1ไร่อะค่ะ จะได้ผลผลิตมากกว่าตะไคร้อะค่ะแต่
อืม ครับลองพี่มีกี่ไร่ครับทั้งหมด
ทั้งหมดนี้มีประมาณ20ไร่ค่ะ
20ไร่
แปลงนี้ค่ะ20กว่าไร่
อ๋อแค่แปลงนี้ครับแสดงว่าเราก็มีหลายแปลงอยู่
ใช่ มีหลายแปลงค่ะ
อ๋อ
มีหลายแปลงค่ะ
เออคือแล้วอย่างเงี้ยถ้าพี่ปลูก ตะไคร้ปลูกข่าเนี่ยพี่แยกยังไงครับเนี่ยว่าตรงไหนเราปลูกอะไรเท่าไหร่ยังไงเนี่ยครับพี่
ใช่ค่ะ ก็คือหมุนเวียน อย่างเช่น สมมติตรงนี้ปลูกข่าใช่ไหมคะพอเอาผลผลิตข่าออก
ครับ
เราก็เอาตะไคร้ลง เป็นการหมุนเวียนพืชไม่ให้มีการซ้ำซากในพื้นที่หนึ่งนะคะ
อ๋อ
มันก็เลยหมุนเวียนกันอยู่นี้
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราปลูกอย่างนี้คือป้องกันโรคศัตรูพืช คืออย่างตะไคร้นี่เขามีกลิ่นของเขาอยู่แล้ว
อืม
มีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาอยู่แล้วที่ป้องกันแมลง
ครับ
เราก็เลยต้องปลูกสลับกันอย่างนี้หมุนเวียนกันอย่างนี้อะค่ะ
อ
ประมาณนี้ก็คือถ้าแปลงนี้เอาตะไคร้ออกใช่ไหมเราก็เอาข่าลง
ืม
เอาข่าลง แล้วเนี่ยความเจริญเติบโตของตะไคร้และข่านะไม่เท่ากัน เพราะว่าเราออกเสร็จเราก็ปลูกเลย พรวนดินแล้วก็ปลูกมันก็หมุนเวียนอยู่นี้ เพราะว่าเราทำขายทุกวันอยู่แล้วค่ะ มันก็เลยต้องทำหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ค่ะ
อืม อืมครับผมอย่างกอหนึ่งเนี่ยอย่างสมมติอ่ะข่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งกอเนี่ย
ค่ะ
อย่างเงี้ยมันจะได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่พี่
ถ้ากอตัวนี้นะ กอตัวนี้5-6เดือนนี้อยู่ประมาณเกือบ10กิโลค่ะ
โอ้
เกือบ10กิโลเลย แต่ถ้ากอใหญ่ๆทางโน้นน่ะ1ปี คือ 20-30 โลได้ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ก็คือเวลาเราเก็บนี่คือเราเก็บยกกอเลยใช่ไหม
ใช่เก็บยกกอแล้วก็พรวนดิน พรวนดินแล้วก็ลงปลูกใหม่แต่ถ้าอย่างเช่นเราปลูกในครัวเรือนอะในครัวเรือนที่เราไม่ใช่ทำเพื่อการค้าอย่างนี้เนาะก็เราขุดไปกินขุดไปกินมันก็จะแตกหน่อมาเรื่อยๆ
อ๋อ
เราสามารถในครัวเรือนอะสามารถปลูก1ครั้งแล้วก็กินได้ตลอดได้เลยค่ะ
อืม ครับ แล้วผมถามหน่อยไอ้ข่าเนี่ย ต้นของมันเนี่ยกอทั้งกอเนี่ย
จ้ะ
มันขายอะไรได้มั่งหรือว่าขายได้ทุกอย่างเลย
ก กอทั้งกอตอนนี้ก็คือที่สวนขายอยู่นะ มีหัวแก่หัวอ่อน แล้วก็หน่ออ่อน แล้วก็ดอก แล้วก็ล่าสุดมีขายลำต้นได้ด้วยค่ะ
ครับ
มีขายลำต้นได้ด้วย
อ๋อลำต้น
ใช่ค่ะ
ลำต้นนี่เขาไปทำอะไรครับ
ลำต้นล่าสุดมีลูกค้าสั่งมาก็คือเขาเอาไปใช้ในการกั้นรูระหว่างที่เขาหล่อเสาปูนนะคะที่มันมีรูๆอ่ะเขาเอาไปใช้กั้นแทนที่เขาจะเอาไม้อย่างอื่นใช้เขาบอกว่าเขาเอาต้นข่านี้มันมีความยืดหยุ่น มีความยืดหยุ่นในการหล่อนะเขาก็เลยใช้อันนี้ค่ะ
อืม อ๋อผมเข้าใจละ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ไออย่างเช่นเสาไฟเนาะที่มันเห็นเป็นรูๆนั่นเนาะ
ใช่จ้ะ
เขาก็ใช้ลำต้นมัน
จ้ะ
ไอความยืดหยุ่นของเขานี่เขาคงหมายถึงว่าเวลาเขาหล่อเสร็จปูนแห้งเขาดึงออกง่าย
อืม ประมาณนั้นอ่ะเขาบอก
มันกว่าไม้อย่างอื่นอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เขาบอกอย่างนั้น
อ๋อ โอเคผมเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ข่าเนี่ยเราก็ขายได้ทั้งต้นเลย
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
อ๋ออย่างหัวมันนี่อ่ะพี่ขายยังไงครับ
อ่ะ ยังหัวมันตอนนี้ราคาตลาดคือขาอ่อนนะอยู่ที่20 บาทต่อกิโลค่ะต่อกิโลนะคะแล้วก็ขาแก่นะอยู่ที่โดยเฉลี่ยแล้วก็8
อืมครับผม
บาทถึง10 บาทนะคะประมาณนี้โดยเฉลี่ยแต่ตอนนี้เราผันมาก็คือเรานอกจากเราทำสำเร็จที่ขายตามตลาดแล้วเนาะเราก็มาขายต้นพันธุ์ด้วยค่ะมาขายต้นพันธุ์ด้วยขายต้นพันธุ์ต้นพันธุ์นี้เราก็ตกอยู่ประมาณ35
อืม ครับ ครับ อืม
บาทได้ค่ะ35 บาทนะคะ
อืม คืออัน35 บาทที่ต่ออะไรครับต่อกิโล
ต่อกิโลค่ะต่อกิโลที่บอกมาคือทั้งหมดคือต่อกิโลกรัมค่ะ
อ๋อ ต่อกิโลกรัมแล้วอย่างลำต้นครับที่พี่ว่ากำลังขายได้นี่คือต้นพี่ขายยังไงครับ
ใช่ค่ะ อ่า ลำต้นนี่ขายกิโลกรัมละ15 บาทค่ะที่ลูกค้า
อ๋อ ครับผมแล้วอย่างดอกล่ะครับดอกนี่ได้ขายไหม
อย่างดอกนี่ขายค่ะเราขายเป็นมัดมัดละ5 บาท5 บาทมัดหนึ่งก็อยู่ประมาณ3 ถึง 4 ดอกค่ะประมาณนี้ค่ะค่ะ
อ๋อ ไปลวกกินกับน้ำพริกเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อย่างที่เห็นนี่ก็คือไปถึงโน่นเลยนะครับไอ้ข่า เนาะ
ใช่ค่ะ
ข่าได้ต้นตรงนี้ก็กี่เดือนแล้วครับต้นฝั่งโน้นนะครับ
ฝั่งโน้น4 เดือนค่ะฝั่งโน้นสี่
โอ้เดี๋ยวเราไปเดินเดินไปดูทางโน้นก่อนพี่เราเดินลัดไปได้เลยไหมครับ
ได้ ได้ค่ะเดินรับมาก็ได้
โอเค แล้วอย่างอันนี้ตะไคร้นี่เพิ่งลงเหรอครับนี่
ใช่ค่ะตะไคร้นี่เพิ่งได้เดือนกว่าๆค่ะ
อ๋อนี่เดือนกว่าๆคือพี่ลงนี่พี่ลง เขาเรียกว่า
ระยะห่าง
ไม่ใช่ไอ้กอหนึ่งเนี่ย
นั่นแหละ ก้อนหนึ่ง
พี่ลงกี่ต้นฮะ
ใส่สองต้นค่ะสองต้นพันธุ์ใช่ค่ะใส่ต้อง
สองต้น อ๋อแล้วนี่คือเขาแตกออกมา
ใช่เขาแตกออกมาเองค่ะนี่คือ 1 เดือนสังเกตสวนเราเราจะไม่มีการฆ่าหญ้าค่ะเราจะใช้ระบบตัดหญ้าเอา
อ๋อ อ๋อ
วัชพืชพวกนี้ไม่สามารถทำให้ตะไคร้หรือว่าข่าน่ะ เกิดความเสียหายเท่าไหร่หรอกค่ะ
ครับแล้ว
เราก็เลยไม่ฆ่าหญ้า
เมื่อกี้พอพี่พูดถึงเรื่องความห่างนี่เท่าไหร่ครับพี่ระยะต้นต่อต้น
ความห่างก็คือระยะต้นก็คือจะให้ดีก็คือ1 เมตรนะคะเพราะว่าถ้ามันห่าง การแตกกอของพืชเนาะเพราะว่าเรา1 ปีเราเพิ่งเก็บผลผลิตครั้งหนึ่งเราก็ให้มันแตกกอออก
ครับ
มีพื้นที่ในการแตกกอถ้าเมื่อไหร่ถ้ามันถี่การแตกกอไม่ได้นะ
อ๋อ ครับ
อากาศไม่เข้าแสงไม่เข้าการเจริญเติบโตมันก็น้อยค่ะมันก็น้อยค่ะ
อืม แล้วอย่างกอหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ตะไคร้เนี่ยมันได้เท่าไหร่ครับกี่โล
กอหนึ่งถ้าเอาอายุ1 ปีนะกอหนึ่งนี่ประมาณ15 ถึง 20 กิโลได้ค่ะตะไคร้
อืมโลเท่าไหร่ครับพี่ขายที่นี่
ตอนนี้ตลาดตอนนี้อยู่ที่18 บาท18 ถึง 20ค่ะ
18 ถึง 20 บาท
ค่ะ
นี่ก็คือ ราคาของตะไคร้เนาะ
ใช่ค่ะ
ตะไคร้นี่เขาขายอะไรได้บ้างพี่อย่างตรงเนี้ย
ตะไคร้นี่ก็คือหัวของมันนะคะก็ลำต้นของมันนั่นแหละเรียกหัวมันเนาะ
หัว ครับ
แล้วก็ที่สวนขายแค่นี้ใบมันเราก็เอาไปทำปุ๋ยหมักได้ทำปุ๋ยหมักได้พวกใบพวกนั้นทำ
อืม อ๋อ ครับผมแล้วเรื่องน้ำเนี่ยครับถ้าสมมุติว่าไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยเราเอาน้ำไหนมาใช้ครับเนี่ยแถวนี้
อ๋อตรงนี้ก็คือเรามีอ่างเก็บน้ำค่ะเรามีอ่างเก็บน้ำอยู่ทางด้านโน้นเขาจะปล่อยน้ำมาตามคลองชลประทานให้เราใช้ได้ค่ะ
อ๋อก็คือใกล้ใกล้คลองชลประทานอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเรามีอ่างเก็บน้ำที่เขาปล่อยมาเพื่อการเกษตรอยู่แล้วค่ะ
อ๋อครับผม ครับผมครับ
ค่ะ
โอเคก่อนที่จะไปขายเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะพี่ไอ้ฝั่งนู้นนั่นอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
ค่ะ อ๋อฝั่งนี้อายุ5 เดือนค่ะ
ครับผม
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อนี่คือ5 เดือน
ค่ะ
5 เดือนแล้วเรากี่เดือนเราถึงจะเก็บได้เนี่ยพี่
ตะไคร้นี่ถ้าไม่ให้ถึงถ้าจะเก็บจริงๆถ้าไม่รอให้มันว่าการเจริญเติบโตหรือน้ำหนักได้ดีเนาะก็7 ถึง 8 เดือนก็ได้ค่ะ
ก็เก็บได้
ใช่ค่ะแต่ที่สวน
อืมแล้วอย่าง
ค่ะ
ของสวนพี่เนี่ยที่พี่ทำส่งขายเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
กี่เดือนครับพี่ถึงเก็บ
มาตรฐานของสวนคือให้ครบ1 ปีก่อนถึง
อ๋อ1 ปีนี่คือเก็บได้เลย
จะเก็บได้ค่ะถึงจะเก็บได้เพราะว่าถ้า1
อืม
ปีน้ำหนักได้ผลผลิตหัวอะไรนี่ก็คือขนาดคือมันได้อะค่ะมันได้อะเราต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะ
อืม ครับ อ๋อครับผม
อดเปรี้ยวไว้กินหวานนิดนึง
ก็คือ เราจะปลูก ไล่ๆกันไปอยู่ละ
ใช่ค่ะไล่ๆกันไปอยู่แล้วเอานี่ออกแล้วก็ปลูกนี่ออกมันก็เลยหมุนเวียนกันอยู่ได้
ประมาณ ระยะห่างของอายุของที่เราปลูกไร่กันนะครับอายุห่างเรา ประมาณกี่เดือนหรือยังไง
อายุห่างก็คือส่วนมากจะให้1 เดือน1 เดือนค่ะเพราะเคลียร์พื้นที่เอาออกแล้วออกตรงนี้คือเคลียร์พื้นที่เสร็จลงแปลงนี้แปลงนี้เราก็จะได้รู้ว่าเราจะได้การจำง่ายเนาะแปลงนี้คือลงมกรานะแปลงนี้กุมภานะอะไรแบบนั้นเวลาเรามาขุดเราก็จะได้
อ๋อ อ๋อ ครับ
ง่ายค่ะ
ครับแล้วอย่างที่ผมเห็นเนี่ยกี่คนวะเนี่ยพี่ ทำเนี่ย
ที่ทำที่ทำอยู่ส่วนมากจะทำกันสองคนผัวเมียค่ะแต่ถ้ามีงานเยอะๆเราก็จ้างรายวันมาช่วยค่ะงานอย่างเช่นการดายหญ้าการอะไรนี่ก็จ้างรายวันมาช่วยแต่คนงานหลักๆก็คือเราสามารถที่จะจัดสรรเองในครอบครัวว่าเพราะเราจะทำยังไงมันจะได้ให้เพิ่มรายได้เพิ่มมากขึ้นลดค่าใช้จ่ายเพราะว่าถ้าเรามีคนงานค่าใช้จ่ายเรื่องต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่าของเรานี่มันสามารถขายได้ทุกวันทุกวันอยู่แล้วเราเลยก็จัดสรรว่าเราทำเองจะดีกว่าเราทำเองจะดีกว่าค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ อืมครับผมอย่างนี้ก็คือที่เห็นนี่คือหญ้าไม่มีเลย <laughs> หญ้าไม่ค่อยมีเลยนะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างตรงครับไปดูข่าดีกว่าพี่ข่านั้นอายุเท่าไหร่แล้วนะตรงนั้น
ตรงนี้4 เดือนตรงนี้3 เดือนนะคะแปลงนี้3 เดือน
ตรงไหนครับอันนี้เล็กๆนี่นะ
ใช่ค่ะเล็กๆนี่
อันนี้ 3 เดือน
ตัวนี้คือปลูกช่วงหน้าแล้งปลูกช่วงหน้าแล้งการเจริญเติบโตมันก็เลยน้อยหน่อยนะคะปลูกช่วงหน้าแล้งมันขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยถึงแม้เราจะใส่น้ำเราจะมีน้ำมาบำรุงแต่ถ้ามันอยู่หน้าตามฤดูมันก็การเจริญเติบโตมันก็น้อยอยู่เหมือนกันค่ะแต่ถ้าเมื่อเนี้ยเมื่อได้น้ำฝนแล้วมันก็จะเริ่มโตละ
ครับ อืม อ๋อ อ๋อก็คือเขาการเจริญเติบโตที่ดีที่สุดในช่วงฤดูนี้ก็คือหน้าฝนนี่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พืชเกือบทุกชนิดเหมือนกันเนาะ
ไม่ใช่ก็ได้ค่ะ
อ๋อไอ้แล้วตรงนี้ล่ะครับพี่ข้างหลังนี่กี่เดือนแล้ว
น้ำ ตัวนี้4 เดือนค่ะ
อ๋อนี่4 เดือน
ค่ะ
อืม แล้วพี่แบ่งยังไงเนี่ยว่าตะไคร้เราปลูกเท่าไหร่ข่าเราปลูกเท่าไหร่อย่างเงี้ยพี่
เราแบ่งยังไงใช่ไหมเราดูแปลงเอาค่ะอย่างแปลงนี้เราเอาข่าออกเราก็ลงตะไคร้แปลงนี้เราออกตะไคร้ออกเราก็ลงข่าเราไม่ค่อยได้กำหนดหรอกว่าต้องพื้นที่สัดส่วนเท่าไหร่เราดูที่ว่ามันเป็นแปลงเป็นแปลงเราก็หมุนเวียนกันเอาค่ะ
อืม อ๋อผลผลิตเราอะของสวนเราเนี่ยเราได้ประมาณกี่กิโลกี่ตันครับพี่
จ้ะ กี่ตันเดือนเดือนหนึ่งนะ ถามว่าเดือนเดือนหนึ่งนะเราทำออกเป็น10 ตันได้นะเป็น10 ตันได้นะ
10 ตันนี่ก็10,000
ค่ะ
โลเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเดือนเดือนหนึ่งเพราะเราทำทุกวันไง
อืม ก็คือแค่อันนี้ตรงนี้คือบางส่วนที่นี่
ใช่ค่ะตรงนี้คือบางส่วนค่ะบางส่วนแล้วบางทีผลผลิตที่สวนเราหมดเราก็มีชาวบ้านปลูกเราก็ซื้อเหมาสวนชาวบ้านแล้วเราก็มาทำออกส่งขายด้วยค่ะ
อ๋อ ชาวบ้านนี่คือเขาปลูกเองแต่ไม่ใช่ลูกฟาร์มใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาปลูกเองเราไม่มีระบบลูกฟาร์มค่ะก็คือเขาปลูกแล้วถ้าเขาไม่ทำขายเราก็ไปเหมาสวนเขาแล้วก็มาทำขายได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ อืมคือเรามีตลาดของเราอยู่แล้ว
ใช่เรามีตลาดของเราอยู่แล้วค่ะ
อืม ผมก็ถามหน่อยเรื่องการตลาดของพี่นี่ตลาดพี่นี่ส่งไหนครับพี่ตลาด
ค่ะ ตลาดนี้ก็คือส่วนมากหลักๆก็คือตลาดที่เชียงใหม่นะคะ กาดเมืองใหม่นะคะหลักๆแล้วก็ช่วงนี้มันก็จะมีตลาดออนไลน์ด้วยตลาดออนไลน์คือพวกนี้คือต้นพันธุ์อย่างเช่นไอ้เกษตรกรที่ต่างๆเขาต้องการต้นพันธุ์เขาก็สั่งมาเราขายในทางออนไลน์ได้ด้วยค่ะแล้วก็มีส่งโรงงานด้วยส่งโรงงานด้วยแล้วก็ตลาดไทยก็มีอยู่ศรีเมืองที่ราชบุรีก็มีค่ะก็มีอยู่มันมีเยอะอยู่ค่ะเพราะว่า
อืม ครับ อืม อืม ตลาดเรามีหลายที่เนาะ
มีหลายที่ค่ะมีหลายที่
แล้วพี่ส่งยังไงครับพี่
ส่งยังไงใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า ส่งยังไงก็คือถ้า ที่เชียงใหม่เนี่ยแม่ค้าจะมารับตลอดมารับทุกวันเลยค่ะวันหนึ่งวันละสองรอบสามรอบก็มีค่ะ
อืม อืม
แต่แล้วถ้าโรงงานเนี่ยมันก็จะมีเป็นล็อตๆมาเป็นล็อตๆมาว่าเออเขาต้องการตรงนี้นะแล้วไอ้แถวตลาดทางศรีเมืองบ้างทางตลาดไทยบ้างมันก็จะมีเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบเขาต้องการของหรือว่าเรามีของเยอะเราก็ค่อยส่งไปอะค่ะตัวนั้นมันก็จะแบบนานๆทีหรือบางทีเดือนละครั้งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับผมครับ
เพราะว่าแค่เราป้อนแค่ตลาดที่เชียงใหม่มันก็ไม่พอที่จะป้อนอยู่แล้วค่ะค่ะ
อย่างเนี่ยเฉพาะที่เชียงใหม่เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราออกไปเยอะไหมครับ
ค่ะ วันหนึ่งเนี่ยไม่ให้ต่ำกว่า100 กิโลค่ะ ไม่ให้ต่ำกว่า100
อืม
กิโลแต่มันก็เยอะกว่านั้นอยู่แล้วแหละ
อืมครับ
บางวันก็อาจจะ500หรือตันก็ได้แล้วแต่ไอ้แม่ค้าเขาต้องการ
ครับผม
แต่เราก็วาง standard ว่าไม่ให้ต่ำกว่า100 กิโลอะค่ะ
อืมแล้วอย่างผมขอถามเรื่องดินที่เหมาะสมของเนี่ยการจะปลูกข่าปลูกตะไคร้เนี่ยพี่ ดินนี่เขาต้องเป็นยังไงครับ
ดินนี่ถ้าที่จริงแล้วก็คือได้ทุกสภาพดินนั่นแหละแต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือดินร่วนร่วนดำหรือว่าดินแดงตัวนี้คือมันเป็นดินที่เหมาะแต่การปลูกพืชอยู่แล้วเนาะแต่
อืม ครับ
ที่จริงแล้วก็คือสภาพดินได้ทุกดินอยู่แล้วค่ะได้ทุกดิน
คือ เราสวนของเราเนี่ยเราได้เปรียบตรงที่นั้นตรงนี้เรามันเป็นภูเขาเป็นดอยเนาะ
ใช่มันเป็นที่ที่ราบเชิงเขา
จะมีความ ชุ่มชื่น
อ่าใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็ดินมันก็จะร่วนๆหน่อย
ใช่ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมมันก็เลยปลูกง่ายเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
ปลูกง่ายแล้วความเจริญเติบโตของมันนี่คือปกติดินบนเนี้ยที่เนี้ยที่สวนเรากับที่เราสมมุติถ้าเราไปปลูกข้างล่างปลูกที่มันเป็นบ้านๆเราอย่างเงี้ย
อืม
ดินตรงไหนมันจะแบบขึ้นไวกว่าอย่างนี้
ดินตรงไหนจะขึ้นไวกว่าถ้าดินที่มีความอุดมสมบูรณ์แถวนี้มันก็จะขึ้นเร็วกว่าแต่ถ้าดินอย่างเช่นดินทรายเนี้ยมันก็จะขึ้นช้านิดนึงเนาะมันก็ขึ้นช้านิดหนึ่งอยู่นะคะ
อืม อืม อืมครับผมแต่คือมันก็ปลูกได้ทุกสภาพดินแหละแต่มันจะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะปลูกได้ทุกสภาพดิน
ช้าไวก็ขึ้นอยู่กับดินอีกทีนึง
ใช่ ถ้าดินเราไม่ดีเราก็บำรุงมันมีการปรุงดินอยู่แล้วเนาะเรามีการปรุงดินอยู่แล้วเราก็บำรุงเอา
ครับผม ครับแล้วอย่างสวนพี่นี่พี่ปรุงดินบำรุงดินยังไงอะพี่นี่
ปรุงดินมันปรุงดินยังไงก็คือเมื่อเอาพืชพวกนี้ออกใช่ไหมเรามีการพรวนดินพรวนดินเสร็จแล้วเราก็ปุ๋ยคอก
ครับ
ปุ๋ยคอกอ่ะปุ๋ยขี้วัวขี้ควายอะไรต่างๆหว่านแล้วก็พรวนไปด้วยค่ะพรวนไปด้วย
อืม
แล้วก็เราก็มีการรองก้นหลุมด้วยเอาปุ๋ยส่วนมากจะเป็นปุ๋ยคอกมากกว่าปุ๋ยคอกมากกว่ามารองก้นหลุมนะคะ
ครับ ครับ อืม
หรือว่าพวกปุ๋ยชีวภาพอะไรพวกนี้ค่ะเคมีเราก็จะใช้ให้น้อยที่สุดนะคะเพราะว่าพืชพวกนี้มันเขามีถ้ามีธาตุอาหารในดินน่ะเขาสามารถอยู่ของเขาได้ค่ะไม่ต้องใช้พวกธาตุอาหารเยอะอะค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับผม
ค่ะ
อย่างปุ๋ยคอกนี่พี่ใช้ปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ขี้หมูค่ะ
ไก่ขี้หมูอันนี้คือต้นทุนไหม
ใช่ค่ะ ต้นทุนไหมมันก็มีต้นทุนเหมือนกันนะคะ
ต้นทุนของปุ๋ยเนี่ยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ
คือเราก็ซื้อมา
ใช่ค่ะซื้อมาค่ะ
อืม
อย่างเช่นพืชกินใบพืชกินใบเราใช้ขี้ไก่อย่างเงี้ยคือใส่ขี้ไก่พืชกินใบพวกนี้เราเรียกว่าหัวนะตะไคร้แต่ที่จริงนะมันเป็นพืชใบพืชลำต้นนะถ้าไปดูดีๆพืชกินใบนี่ใช้ขี้ไก่แต่พืชกินหัวใช้ขี้หมู
ก็ อ๋อ ครับ อ๋อ พูดกินหัวก็คือข่า
ใช้ขี้หมู ใช่ค่ะพืชกินหัวก็คือค่ะ
อืมพูดกินใบก็คือตะไคร้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม โอเคก็คือ สองอย่างเนี่ยคือความจริงปุ๋ยอ่ะมันก็ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช้ได้เหมือนกันหมดนะคะใช้ได้เหมือนกันหมดนั่นแหละ
อืม แล้วเราใส่ปุ๋ยเนี่ยเราใส่ยังไงครับพี่เรา กี่เดือนเราใส่ครั้งหรือเราใส่ยังไงครับ
กี่เดือนเราใส่ครั้งก็คือส่วนมากจะบำรุงช่วงที่กำลังปลูกเนาะขึ้นใหม่ๆอย่างเช่นเนี้ยก็คือเนี่ยเราก็เริ่มใส่แล้วเริ่มใส่แล้วถ้าสักประมาณ4
ครับ
ถึง 5 เดือนหรือ6-7 เดือนไปแล้วเราก็น้อยละเราส่วนมากจะไม่ใส่ถ้าหลัง8
อืม
เดือนไปแล้วไม่มีการใส่แล้วค่ะไม่มีการใส่ละ
อ๋อเราก็ล ดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ลดลงเรื่อยๆพืชเขาก็สามารถอยู่ได้หากินเองได้เพราะว่าดินเราปรุงดินของเราอยู่แล้วไงดินเรามีธาตุอาหารอยู่แล้วค่ะ
อืมเพื่อ อ๋อครับ ครับ ครับผมพืชอันเนี้ยมันไม่ได้ออกเป็นฤดูกาลเหมือนพวกลำไยเป็นพวกอะไรไม่ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะแล้ว
มันก็ออกมาทุกวัน
ออกมาทุกวันแล้วแต่เราจะวางแผนว่าจะให้มันออกมาตรงช่วงไหนเพราะว่าช่วงระยะเวลาเรารู้อยู่แล้วนี่ว่า1
อ๋อ
ปีเราถึงจะเก็บครั้งหนึ่ง
ครับ
1 ปีถึงจะเก็บครั้งหนึ่งหรือถ้าตลาดต้องการมากๆ7 เดือน8 เดือนแล้วก็บำรุงอัดธาตุอาหารเข้าไปบำรุงให้มันได้เงี้ยเรารู้อยู่แล้วเราวางแผนของเราได้ค่ะ
ครับ อืม อืม
พวกนี้มันไม่มีฤดูกาลเหมือนผลไม้ค่ะ
เงินไม่ขาดกระเป๋านะมีเข้าทุกวัน
ใช่ค่ะแล้วแต่เราจะขยันเอาค่ะ
<laughs> เออขยันมากก็ได้มากเนาะ
อ่าใช่จ้ะใช่ค่ะ
เออแล้วไอ้อย่างเงี้ยพี่ไอ้ที่ผมเห็นเนี่ยคือมันเป็นหญ้าไอ้ต้นๆอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ มันไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้ามันก็ดูไม่งามตาแค่นั้นแหละค่ะแต่ถ้าเรานั่งเราก็เอามาดึงออกให้มันดูงามตามันไม่ได้มีปัญหาไม่มีผลกระทบเท่าไหร่ค่ะ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นไอ้ต้นที่มันแซมๆมันก็ไม่มีปัญหากับหัว
ใช่ค่ะไม่มีผลกระทบกับหัวขาหัวอะไรค่ะ
ขาหัวอะไรอย่างเงี้ย คือเรา คือเอาง่ายๆมันไม่ได้ปลูกเหมือนพวกดอกไม้ดอกอะไรที่เราต้องปลูกโชว์ปลูกอะไรที่มันขึ้นมาแล้วก็มันไม่งามตามันก็เนาะแต่อย่างนี้มันก็ปลูกมันขึ้นก็ขึ้นไป
ใช่ ค่ะ ขึ้นก็ขึ้นไป
เราเห็นเราก็ดึงออกแค่นั้น
แล้วก็ดึงออกถ้าเรามีเวลาเราก็มาจัดการมันหน่อยอะไรแค่นั้นค่ะ
อ่า ครับ อืม ของพี่เนี่ยทั้งหมดเลยอะทั้งหมดที่พี่มีอยู่ตอนเนี้ยประมาณสักกี่ไร่ครับ
พืชทั้งหมดนะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เกือบเกือบร้อยอะค่ะ
เกือบเกือบ100ไร่อืม
เกือบ
แต่เฉพาะไอ้นี่ล่ะเฉพาะไอ้ข่าตะไคร้นี่ล่ะ
เฉพาะไอ้นี่ตรงนี้20 กว่าไร่แปลงโน้นอีกหก ประมาณ30 กว่า
30 กว่าไร่
30 กว่าค่ะ
อืม ก็คือปีปีหนึ่งนี่ก็ หกหลักป่ะ
ได้ไม่พอขายไม่พอขายด้วยนะ
ได้อยู่ ไม่พอขายด้วย
ที่มีอยู่นี่ไม่พอขายนะไม่พอเออ
โอ้ <laughs> ก็คือเราก็ยังต้องซื้อของข้างนอกเข้ามาอยู่
ใช่ใช่ค่ะต้องซื้อของแปลงข้างนอกเข้ามา
ของเกษตรแถวนี้เนาะ
ใช่ค่ะแถวเนี้ย
ก็คือเหมือนกับว่าเราแบบกระจายรายได้ให้ชุมชนด้วยป่ะ
ใช่ใช่ค่ะกระจายรายได้
เนาะ เรา ช่วยชุมชนเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
จากที่เราตลาดมันมีอยู่แค่นี้แค่เชียงใหม่ใช่ไหมสมมติเราก็กระจายออกไปที่อื่นแล้วก็ให้ชุมชนมันก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเราด้วยเมื่อแถวนี้
ครับ ครับ อืม
ปริมาณของสินค้าทางด้านเกษตรมันเยอะใช่ไหมถ้าเราไม่หาตลาดมาเพิ่มมูลค่าของมันก็จะน้อยลงใช่ไหมเพราะปริมาณมันเราก็ช่วยกันเพื่อที่จะหาตลาดเข้ามาอย่างเช่นขมิ้นนี่ก็คือเราก็จะส่งไปภาคใต้เพราะภาคใต้เขาทำเครื่องแกงเกี่ยวกับขมิ้นใช่ไหมไปทางมาเลอย่างเงี้ย
ครับ อืมครับ ครับ เออใช่ใช่ เหลืองๆเนาะ ครับ
เราก็เน้นไปทางโน้นนะคะเราก็เน้นไปทางโน้นเราก็ต้องศึกษาตลาดทางโน้นด้วยว่า
ครับผม อืม
ทางโน้นตลาดเขาแบบเขาของเขาหายากช่วงไหนเราก็ป้อนเขาช่วงนั้นประมาณนะคะ
ครับ อื มพี่พอบอกได้ไหมว่าเทคนิคเอาตะไคร้ก่อน
อืม
เทคนิค ที่พี่ใช้ของพี่เนี่ย
อืม
คือพี่ทำยังไงครับในการปลูกตะไคร้ของสวนพี่นี่เลย
เทคนิคก็คือปลูกระยะห่างให้ได้แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตของพืชเร่งตั้งแต่อายุ1 เดือนขึ้นไปรีบเร่งให้เหมือนกับเด็กนะถ้าเราให้เขากินเยอะการเจริญเติบโตในช่วงของวัยรุ่นมันก็ จะดีขึ้นใช่ไหม
ช่วงไหนนะช่วง1 เดือน
ช่วง1 เดือนคือช่วงนี้ก็คือเร่งการเจริญเติบโตเลยเร่งการเจริญให้ธาตุอาหารเข้าไปเลยเพราะธาตุอาหารถ้ามันเขากินไม่หมดมันก็ยังสะสมในดินใช่ไหมและเทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือเราใช้ถ่านไบโอชาถ่านไบโอชาที่มาใส่ตรงโคนต้นเนี่ยเราจะเอาทำพวนต้นนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เอาไบโอชาโรยไบโอชามันจะช่วยในการปรับ
อ๋อ ครับ ครับ ไบโอชาคืออะไรพี่
ถ่านไบโอชาค่ะเป็นผงถ่านไบโอชาค่ะพวกเกษตรกรก็น่าจะพอรู้กันเนาะผงถ่านไบโอชาก็คือผงถ่านตัวนั้นคือหนึ่งมันจะช่วยปรับสภาพดินด้วย
<laughs> ถ่าน ผงถ่าน ครับผม ครับ
สองก็คือดูดซับธาตุอาหารที่พืชเขาไม่กินอ่ะแทนที่มันจะหายไปกับดินใช่ไหมถ่านไบโอชานะจะดูดซับไว้แล้วก็ปลดปล่อยให้กับพืชนะคะตัวนี้คือเทคนิคของสวนเราค่ะเทคนิค
อืม คือก็คือเราใส่ช่วงไหนนะช่วง1 เดือนเลย
เริ่มตั้งแต่1 เดือนแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆค่ะใส่ไปเรื่อยๆถึงประมาณ
ใส่ไปจนถึงเมื่อไหร่ครับ
เราจะหยุดการพวกนี้ก็คือ7-8 เดือนนี้เราหยุดแล้วเราไม่ทำแล้วเพราะว่าเราเร่งตอนนี้ก็คือมันก็อยู่ของเขาได้นะเต็มที่ของเขาได้
อ๋อ เต็มที่ของมันละ ก็คือมันก็ที่เหลือก็ปล่อยเขาดูดซับสารอาหารในดินไป
ใช่ค่ะแล้วเราก็คิดว่าก่อนที่จะเก็บผลผลิตถ้าเราไม่เอาธาตุอาหารหรือไม่เอาสารเคมีไม่เอาอะไรลงไปน่ะมันก็จะปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคด้วยช่วงนั้นช่วงประมาณ4-5
อืม อืม
เดือนไปนั่นนะคะมันก็จะปลอดภัยกับผู้บริโภคด้วย
ครับ อืม
เราก็เลยต้องเร่งตรงนี้ค่ะ
ครับผมอันนี้คือเทคนิคของ
ค่ะ ของสวนเรา
ตะไคร้ ตะไคร้ทั้งตะไคร้ทั้งข่าเหมือนกันไหมครับ
ทั้งไข่ทั้งขาเหมือนกันค่ะเราใช้เทคนิคเดียวกัน
อ๋อใช้เทคนิคเดียวกันเลย
ใช่ค่ะใช้เทคนิคเดียวกัน
อ๋อ โอ้ โอเควันนี้เราก็ได้เทคนิคเนาะทั้งข่าแล้วก็
ค่ะ
ตะไคร้เนาะ
ค่ะค่ะ
อย่างนี้ผมถามหน่อยรายได้ขอถามอีกทีหนึ่งเรื่องรายได้ <laughs> รายได้ต่อเดือน ถ้ารวมทั้งหมดอะครับพี่ทั้งที่นี่แล้วก็ที่ตรงอีกที่หนึ่งเนาะ
อืม
ต่อเดือนนี่ประมาณเท่าไหร่พี่สูงสุดอะที่พี่เคยได้เลยสูงสุดเนี่ย
หรือว่าสอง เป็นแสนก็มีอะค่ะเป็นแสนต่อเดือนก็มีแสนหลักแสนก็มีค่ะ
ต่อเดือนนะครับ ครับผม ครับผม
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้นทุนนี่สักประมาณเท่าไหร่ครับพี่ต่อเดือน
ต้นทุนไม่เยอะนะพวกนี้ต้นทุนไม่เยอะเพราะว่าเราไม่มีต้นพันธุ์เนาะเราต้นพันธุ์เราขยายของเราเองต้นทุนอ่ะต่อไร่อ่ะ
ครับ อืม
ต่อไร่ไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะว่าหนึ่งที่บอกนั่นแหละว่าคือเราบริหารจัดการโดยเราหักค่าคนงาน
ครับ
เราถ้าเราต้องการออกเยอะๆเราจะไปเฉพาะช่วงที่เก็บเกี่ยวแค่นั้น
ครับ
การดูแลการอะไรเราจะทำกันเองในครัวเรือนของเราค่ะถึ
อืม
งเราจะทำเยอะนะแต่เราก็บริหารจัดการ
ครับ
เราจะ ลดต้นทุนการผลิตด้านแรงงานให้น้อยที่ให้ได้ใช้ได้น้อยที่สุดนะคะ
อ
น้อยที่สุดืนะคะมันก็เลยต้นทุนของสวนเรามันก็เลยไม่เยอะค่ะ
ม อืมก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะธุรกิจครอบครัว
ใช่ค่ะธุรกิจครอบครัวก็ให้มัน
อืมทำกันในครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วสมมุติว่าคนที่เขาแบบเริ่มอยากจะปลูกเลย
อืม
พี่มีคำแนะนำอะไรให้เขาบ้างอะ
เริ่มจากจะปลูกใช่ไหมคะต้องดูพื้นที่หนึ่งปัจจัยหลักของการปลูกพืชเนาะมันต้องมีน้ำ
ครับ
ต้องมีน้ำมันไม่มีคำแนะนำอะไรมากสำหรับพืชพวกสมุนไพรเนี่ยมันก็ปลูกทั่วไปเหมือนกับพืชทั่วไปนั่นแหละพืชทั่วไปนั่นแหละค่ะดูแลง่ายค่ะพืชพวกนี้ดูแลง่ายค่ะไม่
ครับ
มีโรคพืชไม่มีอะไร โรคแมลงยังไม่มีเลย
อืม ครับก็คือสำคัญที่สำคัญก็คือเรื่องน้ำเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะการปลูกพวกนี้
พื้นที่นั้นต้องมีน้ำที่แบบ
ต้องมีน้ำ
ถึงเนาะ
ใช่ค่ะ
ถึงมันจะ ไม่ค่อยกินน้ำเยอะแต่มันก็ต้องใช้น้ำอยู่ดี
มันก็ต้องใช้น้ำพวกพืชมันก็ต้องใช้น้ำอยู่แล้วค่ะค่ะ
ใช่ พอมันไม่มีน้ำมันก็คือจบทุกอย่าง
ใช่ใช่ค่ะ
นอกจากหญ้า
<laughs> ใช่ค่ะเออ
<laughs> แล้วข้อดีพี่ตั้งแต่พี่มาทำไอ้สวนเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะมาทำสมุนไพรเนี่ยพี่ทำอะไรก่อนไหม
เป็นพนักงานบริษัทมาค่ะ
บริษัท
ใช่ค่ะ
แตกต่างกันไหม
แตกต่างกันมาก <laughs> แตกต่างกันมากเพราะเป็นคนที่คิดอยู่แล้วว่าไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบชีวิตเราชีวิตไม่คิดให้ใครตีกรอบอยู่แล้วก็คือเรามีแนวความคิดของคือมันแตกต่างกันมากถ้าเราขยันของเรานะเราทำมากได้มากเราทำน้อยได้น้อยแต่อยู่ตรงนั้นอ่ะเราทำแค่ไหนมาเราก็ได้แค่นั้นแหละเราทำจะ
อ่า ครับ ครับ อ่า อ่า ขยันแค่ไหนก็คือก็เท่านั้น
ก็แค่นั้นก็เท่านั้นแหละมันก็ต่างกันนะคะมันก็ต่างกัน
<laughs> อ่า เออการที่เราทำให้เขากับทำให้ตัวเองมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
อืมทำให้ตัวเองเราทำเยอะเราก็ได้เยอะ
ใช่ค่ะอย่างของเราทำของเรานี่เราพัฒนามันก็เป็นของเราเรามาพัฒนาของเราเรามาดูว่าต้องมีเทคนิคยังไงที่จะทำให้ได้ผลผลิตเยอะๆมันก็เป็นของเราใช่ไหมคะแต่ตรงนั้นเรามีความคิดที่ทำนะทำยังไงมันก็
ครับ อืม ครับ
เราก็ได้แค่นั้นแหละ <laughs> เราก็ได้แค่นั้นแต่ถามว่ามันก็ดีมีผลดีไหมมันก็มีผลดีเหมือนกันนั่นแหละ
อ่า อืม ครับ
แต่เรามาทำของตัวเองมันก็จะดีกว่านะคะ
ก็คือมันก็ มัน คือมันยังไงอะทำงานบริษัทเนาะ
ค่ะ
มันก็ เราก็ได้สังคมอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้ความคิดอีกแบบหนึ่งได้พัฒนาอีก skill หนึ่ง
อืม
พอเรามาทำในสวนเกษตรในส่วนของเกษตรเราก็ได้ skill อีกอย่างหนึ่งแต่ความสุขมันก็ต่างกันเนาะ
ใช่ ใช่ความสุขมันต่างกันก็คือตรงนี้เราได้อยู่กับครอบครัวเราด้วย
ครับ
เช้ามาเราก็มาทำตรงนี้บางทีมันก็เป็นกิจกรรมของครอบครัวเราลูกหรืออะไรก็มาทำกับกันด้วยกันได้อย่างเงี้ยมันก็เป็นความสุขคือมันได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับครอบครัวด้วยอ่ะ
อืม ครับผม อืม อืมอย่างผมเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยตอนเนี้ยคือเงินอะ
ค่ะ
กองอยู่ตรงหน้าพี่นี่ละเต็มเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
แล้วแต่พี่ว่าวันหนึ่งอะพี่จะเอาได้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เรากำหนดเองได้ว่าเราจะเอาเท่าไหร่
<laughs> เออวันนี้เราขี้เกียจหน่อยเราเอาแค่หลักร้อยพออย่างเงี้ย
อ่ะ อ่าอ่า
วันนั้นเราขยันเราก็ได้2-3 พันเราก็ว่าไป
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ อันนี้คือเงินของเราเงินออมของเรา
อ่าใช่ค่ะเงินออมค่ะ
เงินกองอยู่เนี่ยทั้งหมดเลย
อ่าค่ะ
<laughs>
เขาเรียกทรัพย์ในดินนะคะ <chuckles> ทรัพย์ใน
ใช่นอกนั้นก็คือแล้วแต่เราละว่าเราจะเอาได้เท่าไหร่เนาะ
อ่าใช่ ใช่ค่ะอืม
อืม ครับผมพี่ช่องทางการติดต่อของสวนพี่ครับถ้ามีคนอยากจะได้ต้นพันธุ์เนาะ
อืม
อยากได้หัวอยากได้ ความรู้หรือติดต่อพี่เนี่ยช่องทางไหนได้บ้างครับพี่
ช่องทางไหนได้ก็ง่ายๆก็โทรมาติดต่อมาก็ได้ค่ะด้วยเบอร์โทรที่
ครับผมเบอร์ครับ
0658619061 ค่ะ
ครับผม Facebook
หรือเฟซบุ๊กก็มีกรรณิกาท้าวหงษ์เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะหรือว่าเพจก็บ้านสวนพอเพียงบ้านสวนกรรณิกาที่เพจก็มีค่ะ
ครับผม ครับผมไลน์มีไหม
ค่ะ ไลน์มีค่ะ ID ไลน์ก็
เบอร์โทรเลย
เบอร์โทรเลยค่ะเบอร์โทรเลยค่ะหรือใน TikTok ก็มีค่ะใน TikTok ก็มีก็หนุ่ยเกษตรอินดี้อะค่ะ
อ๋อครับผม ครับ ครับผม ครับผมโอเคสุดท้ายแล้วครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับขอขอบคุณพี่หนุ่ยนะครับเนาะที่พาเรามาชมสวนสมุนไพรที่อำเภอพร้าวเนาะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ